คลิปนี้จะมาคุยเกี่ยวกับมอนสเตอร์กลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Dragon Ninja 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอามอนสเตอร์ห้าตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเป็นชื่อกลุ่มที่มีชื่อว่ามอนสเตอร์ Dragon Ninja นั่นเองนะครับซึ่งผมจะบอกว่ามีโปรเจกต์อยู่นะครับตอนนี้จะทำเกี่ยวกับคลิปพวกมอนสเตอร์นินจานะครับในยูกิโอนะซึ่งมอนสเตอร์นินจาหรือพวกการ์ดซีรีส์นินจานะครับต้องบอกว่ามันจะมีหลากหลายซีรีส์ที่อาจจะมีนินจาของตัวมันเองเหมือนพวกกอบบินพวกโกเลมอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีซีรีส์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นนินจาอย่างเป็นทางการเลยนะครับซึ่งพวกมอนสเตอร์นินจาทั้งหลายนะครับผมก็จะมีอยู่จำนวนประมาณหนึ่งครับแล้วก็เท่าที่ผมดูพวกจำนวนการ์ดของมันแล้วเนี่ยครับน่าจะแบ่งออกได้เป็นประมาณสามคลิปครับผมเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันง่ายๆซึ่งคลิปแรกจะเป็นคลิปนี้นะครับก็คือเจ้าพวก Dragon Ninja หรือพวกนินจามังกรนั่นเองนะครับเพราะว่าชื่อการ์ดของพวกมันก็จะเป็นนินจามังกรตุ๊ดๆๆเลยนะครับผมมีแค่ห้าตัวเองแต่ว่ายังมีพวกแบบมอนสเตอร์นินจานะครับพวกมอนสเตอร์นินจาเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยจากการได้ดูอนิเมะมาแต่ว่าบางตัวอาจจะไม่ได้มีบทบาทในอนิเมะเยอะอะไรขนาดนั้นนะนะมอนสเตอร์ที่เป็นนินจาเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้อีกหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็มันมีอีกอันนึงนะครับเรียกว่าเป็นซีรีส์การ์ดเวทมนต์กับดักของพวกนินจาครับซึ่งใช้คำว่าซีรีส์การ์ดนินจุสึหรือจะแปลเป็นไทยว่าวิชานินจาได้เลยครับผมวิชาแยกร่างวิชาคาถาแยกเงาพันร่างวิชาหายตัวนู่นนี่นั่นมันก็จะมีเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจว่าซีรีส์นินจาเดี๋ยวจะมีทั้งหมดสามคลิปด้วยกันนะครับเริ่มที่คลิปนี้นะคือตอนต้นที่ผมพูดไปนิดนึงว่าพวกแบบการ์ดซีรีส์อื่นมันก็อาจจะมีนินจาของมันด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพวกมอนสเตอร์นินจาในคลิปนี้หรือในโปรเจกต์ซีรีส์ที่ผมกำลังจะทำนี้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันง่ายๆเลยครับผมพวกนินจามันจะมีเอฟเฟกต์ที่เชื่อมโยงกับพวกนินจาด้วยกันเองครับแต่ถ้าเป็นพวกแบบนินจาในซีรีส์อื่นมันก็จะเอาพลังนินจาของมันไปใช้กับซีรีส์ของมันไม่ได้พูดถึงพวกแบบมอนสเตอร์นินจาเป็นหลักนั่นเองนะอย่างตัวนินจามังกรในคลิปนี้ก็เหมือนกันครับผมคือพวกมันเนี่ยมีเอฟเฟกต์เชื่อมไปยังพวกแบบการ์ดวิชานินจาหรือจะเป็นการ์ดพวกมอนสเตอร์นินจาด้วยอย่างเงี้ยถือว่าให้นับอยู่ในซีรีส์พวกมอนสเตอร์นินจาหรือการ์ดนินจาได้คลิปนี้ก็จะมีแค่ห้าตัวนะครับสั้นๆนะเดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่าว่าจะมีนินจามังกรอะไรบ้างครับเริ่มต้นที่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับนินจามังกรฟ้าครับหรือก็คือ Blue Dragon Ninja นั่นเองนะครับผมการ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่ามังกรทะเลเลเวลห้าพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อนินจาแล้วก็การ์ดที่ติดชื่อวิชานินจาอย่างละหนึ่งใบนะครับทิ้งจากบนมือไปหลังจากนั้นเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวครับผมซึ่งใน turn นั้นมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนะครับจะไม่สามารถโจมตีได้และเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลด้วยครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของนินจามังกรฟ้านะครับสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับ เอาง่ายๆเลยว่าแน่นอนถ้า deck เรามีนินจาหรือพวกวิชานินจาเนี่ยเราก็เอาไว้ต่อ combo นะครับผมสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งตัวนั่นเองนะพอทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ชื่อว่านินจามังกรฟ้าแล้วคิดว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นแนวๆไหนครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดคิดถูกผมยินดีด้วยครับถูกต้องมันคือพวก Dragon Ninja สีต่างๆนั่นเองนะครับไม่ได้มีการ์ดชื่อเฉพาะอะไรขนาดนั้นนะเช่นตัวต่อไปนี้เลยครับตัวนี้มีชื่อว่านินจามังกรแดงครับนินจามังกรแดงเป็น monster effect ธาตุไฟเผ่าสัตว์ปีกเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญแบบปกติถูกอัญเชิญแบบ reverse หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บนะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดนินจาหรือการ์ดวิชานินจาจากในสุสานหนึ่งใบ remove ออกจากเกมไปครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็หงายการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นดูครับหลังจากที่ดูเสร็จแล้วก็ให้เราเลือกว่าจะเอาการ์ดใบนั้นไปไว้ใบบนสุดของ deck หรือจะเอาไปไว้ใบใต้สุดของ deck นั่นเองครับซึ่งถ้าหากว่าการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนะครับการ์ดใบนั้นจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ใดๆได้เลยครับพูดเป็นไทยให้เข้าใจง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่สามารถขัดขืนการเอาการ์ดไปไว้ใบบนสุดของ deck หรือใบล่างสุดของ deck อันนี้ได้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์อันนี้ของนินจามังกรแดงสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับสองสีผ่านไปนะครับสีต่อไปสีอะไรดีครับนินจามังกรดำก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับผมคราวนี้ก็คือนินจามังกรดำเป็น monster effect ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับท่านผู้ชมเนี่ยฟังมาสามตัวนะครับท่านผู้ชมต้องมีคำถามเดียวกับผมแน่เลยว่ามึงชื่อ Dragon Ninja ทำไมมึงเป็นเผ่าสัตว์ปีกเป็นเผ่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะครับผมเออผมก็งงเหมือนกันนะครับไม่มีเผ่ามังกรโผล่มาสักตัวเลยตอนนี้อย่างตัวนินจามังกรดำตัวนี้ก็เป็นสัตว์ป่านะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่ามันจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษนะครับมันสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้โดยการใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดติดชื่อ Monster Ninja หรือเป็นการ์ดที่ติดชื่อวิชานินจาเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์แรกของมันนะครับคือ turn ละครั้งเราจะสามารถเลือก monster นินจาหนึ่งตัวและการ์ดติดชื่อวิชานินจาอีกหนึ่งใบนะครับผมเลือกจากบน field ของเราที่หงายหน้าอยู่นะครับหรือจะเลือกจากบนมือก็ได้นะเอาการ์ดอย่างละหนึ่งใบนั้นส่งลงสุสานไปครับแล้วทีนี้เลือก monster ที่อยู่บน field หนึ่งตัวแล้ว remove monster ตัวนั้นออกจากเกมไปนั่นเองซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ต้องออกจาก field ไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ตามเราจะสามารถเลือก monster ที่ถูก remove ออกจากเกมไปโดยเอฟเฟกต์แรกของนินจามังกรดำนี้นะครับเอา monster เหล่านั้นเลือกจำนวนเท่าที่เป็นไปได้นะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเจ้าของครับซึ่งหมายความว่าเอฟเฟกต์แรกเนี่ยเราอาจจะโฟกัสไปที่การแบบ remove monster ของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวนะครับความเป็นจริงแล้วเราสามารถ remove monster ของเราไว้เพื่อเป็นการสำรองพลังงานอะไรบางอย่างเพื่อให้เราสามารถอัญเชิญ monster เหล่านั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้เช่นกันนะครับการ์ดใบต่อไปนินจามังกรขาวครับนินจามังกรขาวเป็นการ์ดนินจามังกรขาวเป็น monster effect ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันสองร้อย ถ้าหากว่าเราจะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษนะครับผมเราจะต้องอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดติดชื่อวิชานินจาเท่านั้นครับอ่าเงื่อนไขบีบลงมาอีกแล้วนะใช้เฉพาะวิชานินจาถ้าอย่างไอตัวเมื่อกี้ใช้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์นินจาได้นะครับและเอฟเฟกต์อีกอย่างของมันก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field การ์ดเวทมนต์และกับดักบน field ของเราจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดครับปลาบปลื้มนะครับผมที่การ์ดใบนี้ได้เป็นมังกรสักทีหนึ่งนะ <laughs> แม่เป็น Dragon Ninja แต่ว่ามีสัตว์สารพัดโผล่ออกมาในคลิปนี้เลยนะตัวต่อไปนะครับผมนินจามังกรเหลืองครับนินจามังกรเหลืองเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าไดโนเสาร์เลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมการ์ดใบนี้อ่าเพิ่งพูดอยู่หยกๆนะครับว่ามีมังกรโผล่มาสักทีนึงไอตัวนี้กลายเป็นไดโนเสาร์ไปซะอย่างนั้นเลยนะการ์ดใบนี้นะครับสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ติดชื่อนินจาและการ์ดที่เป็นวิชานินจาเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์นินจาหนึ่งตัวและการ์ดวิชานินจาหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหรือเลือกจากมือก็ได้นะครับเอาการ์ดสองใบนั้นอ่ะส่งลงสุสานไปแล้วก็เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักบน field หนึ่งหรือสองใบทำลายการ์ดเหล่านั้นทิ้งไปได้ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดมังกรนินจาทั้งหลายนะครับแหมเป็นมังกรเสียชื่อจริงๆไม่มีมีเผ่ามังกรแค่ตัวเดียวเองนะแต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะทุกคนจะเห็นว่าทุกใบเลยนะมีการพูดถึงพวกนินจาวิชานินจานู่นนี่นั่นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอชมคลิปนินจาได้เลยครับผมวิชานินจาเนี่ยมีสิบสองใบแล้วก็พวกมอนสเตอร์นินจามีตั้งสิบแปดใบนะครับได้คุยกันจุกๆแน่นอนแต่ว่าคลิปนี้เซิร์ฟๆไปก่อนนะครับมีแค่ห้าตัวนะซึ่งจะเรียกว่า part สอง part สามเนี่ยเดี๋ยวจะมาในลำดับต่อไปนะครับก็รอติดตามชมกันนะถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นใดเกี่ยวกับเจ้ามอนสเตอร์มังกรเหล่านี้นะครับผมอยากจะบ่นเป็นเพื่อนผมไหมว่าทำไมพวกแบบชื่อมังกรแต่ว่าไม่มีความเป็นมังกรเลยนะครับอะไรประมาณนี้หรือมีข้อมูลเสริมมีข้อมูลแก้ไขอะไรตรงไหนยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ